I am a bird. I am a tube. I am a apple.
เอาไม้ปิ้งกับ
โอเคแล้วเราพูดดิเธอไม่ติดตามโอ้ไมปินกับโซนมาวิชแนลไม่นั้นฉันจะกดปุ่มนี้ถ้าเธอไม่กดแล้วก็ แล้วฉันจะกดพร้อมกับระเบิดนี่แหละ มาทำกัน I am a C4. I am a ระเบิดขวด อ้อ ระเบิดเป็นขี้ อ้อระเบิดเป็นขี้ โซนิกนายรู้ไหมว่าเขาคนที่นายแอบชอบแต่เขามีแฟนแล้วว่าไงนะ คนที่นายแอบชอบนะเขามีแฟนแล้วจริงเหรอ โอ้ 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 เออฉันขอโทษโซนิก ขอโทษ นี่เป็นสิ่งที่กินไม่ดีนะฉันจะไม่นั่งขี้ดีค่ะแต่ฉันปวดขี้เพราะฉะนั้นฉันจะขี้ด้วยท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อการ Skibidi ฉันจะฆ่าตัวนี้ฉันขี้ตัวนี้แหละ เบอร์สบดีดอมดอมไม่ใช่สบดีดอมมาดิเนี่ย เฮ้เพื่อนนายขับรถเป็นไหมโอ้ขับเป็นสิ แล้วนายเคยเรียนดอรอไหมเออไม่เคยอ่ะ เมื่อกี้พูดว่าไงนะ ก็ไม่เคยอ่ะโอ้เพื่อนหนึ่งสอง
โอ้อะไร
อ้าว อ้าว โอ้ได้สุดคุณได้
ฉันบอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณเอ้ย มาดิ เอ้ยเอ้ยคุณขับรถภาษาอะไรเนี่ยขับภาษาไทยเปล่า
ภาษาไทยหรือเปล่า
ตายเพราะเองเลยเพื่อนว่าอ้าวอ้าวอ้าว เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอารถอัดตุก
ขับรถย้อนเจ็บปาราโบสิกาโบสิบู
คุณขับรถภาษาอะไรเนี่ยภาษาไทยได้ดอก โอ้ยภาษาอังกฤษเปล่าเฮ้ยไอ้นี่มันจะดีนี่หว่า มา เอ้ยไอ้นี่มันจะรอดดีกว่าเอาตายซะ การขับเจ็ตแพดมันยากมากถ้าฉันเคยเรียนวิทยากรมาด้วยการเรียนขับรถอ่ะ มันก็เหมือนกันการขับรถนั่นแหละไปไปเลยว้าว อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้หวยแล้วพาไปสเกิร์ต โอ้มันขับรถไงล่ะเนี่ยไปขับรถเป็นไหมอ่ะ ขับเป็นน่ะ ไม่รู้ขับเป็นไหมอ่ะ
เออเป็นไหม
อ้าวอ้าวฉันตกรถอีกี้มันเป็นสกอยไปกับ
โอ้ไม่ไม่อาบาลีมาเกิดไป
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับคู่หวย
อาบาลีมาเกิดไป
<laughs> ฉันจะยิงแกแน่ถ้าแกไม่กดไลค์คลิปนี้
ฉันกดไลค์แล้ว
ฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้แหละเพราะว่า แกฆ่าพ่อฉันแล้วฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้แหละ อ้าวฉันไม่ตายเว้ยอ้าวฉันก็ยังไม่ตายหรอกอ้าว
เออ
ฮะ อ้าวรอดตายด้วย
ดูตื่น
ส่งเงินมาซะไม่นั้นแกจะตาย
โอ้ no ไม่โอ้ย FBI ขอโทษ
รู้เปล่าแกไปหล่นลัดลูลี่แกผิดข้อหาหล่นลัดลูลี่เพราะฉะนั้นแกจะถูก F4 นี่ตาย ต่อหน้าแล้วเนี่ยพูดอะไรหน่อยไหมก่อนตาย
Fuck you
ได้ทำไมมันยิงไม่เข้า
แล้วบูบูยิงก็เว้ยบู
นี่คือวิธีการขับรถที่ถูกต้องนะครับขั้นแรกให้ไอเปิลกับไอ หมักแตงโมขึ้นไปด้านรถเลยแล้วก็ ด่ารถไปเดี๋ยวทีแล้วรถมันก็สตาร์ทเองนั่นแหละ ไอ้ปลาจากย่า อ้าวลืมเบรกเลยลืมสั่งให้เบรก
โอ
อ้าว้ ช่วยด้วยเพื่อน
โอ้ไม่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  โอ้
วิธีการขับรถที่ถูกต้องมันเป็นแบบนี้อ่ะ เราพูดเองเบอร์สบดีดอมดอมดอมเช่สบดีดอมดีดีเอ้า เบอร์สบดีดอมดอมดอมเช่สบดีดอมดีดีสบดีดอมดอมเช่สบดีดอมดีดี มันหาไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าใครตัดต่อเนี่ย ไหนมาคุยกันหน่อยดิเห็นคนตัดต่อไหมดิมา ดิมาได้เวลาแปลร่างเป็นลุง มาวินมา ล่ะได้เวลาต่อสู้แล้วครับคุณบักใจโบมาท้ากับสปิเกอร์แมนไทยบิ๊ก โอเคทำไมฉันมองอะไรไม่เห็นเลยล่ะเนี่ยใครเป็นคนมัดเชือดให้เนี่ยแล้วฉันต่อยมันไอ้หยามนี่แหละวิชากังฟู เอาล่ะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขับรถที่ถูกต้องบัดนอกจากในพวกเหมือนแตงโมพวกนั้นผมก็ขับรถเป็นนะ แต่ผมไม่อยากจะโม้อะเธอผมก็ขับรถเป็นเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเปิดปุ่มไหนเนี่ย
ปุ่ม
ใช่ปุ่มนี้ไหมเนี่ย อ้าวนี่ไงเปิดรถได้ด้วยเว้ยเดี๋ยวมันถอยหลังไม่ใช่เหรอ เปิดรถแป๊บเปิดรถ ขับรถไงล่ะเนี่ยโอ้ เห็นไหมผมขับรถเป็นด่าไม่เหมือนพวกบัตรแตงโมหรอกแต่เขาทุกอีกี้มันเป็นสกอยไปกับคู่บ่อยพับสเกิร์ต อ๋อได้เราไปเที่ยวแล้วเว้ยผมขับรถเป็นด่า ว้าว นี่สมคิดเวิร์ดนายรู้ไหมอยากรู้สูตรลับแฮปปี้เบอร์เกอร์ไหมฉันอยากรู้เลยสิเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ มันก็มาจากตัวนี้แหละสวิตเวิร์ดฮะ มาจากโผขี้เหรอใช่ แล้วเราเข้าไปใกล้ๆดูสิไหนดูสิ
อ้าสควีกวดอ้า
ไม่มาเบียบพักก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆมากกว่านี้ เข้าไปใกล้ๆแล้วแล้วก็พยายามจะเบ่งขึ้นมา อ้าวแล้วเบ่งทำไมอ่ะเบ่งเถอะนะ
โอ้
อ้าวในที่สุดเนื้อก็ออกมาแล้วฮะ ขี้คือเนื้อเหรอใช่สูตรลับแฮปปี้เบอร์เกอร์น่ะ จะกลัวไปทำไมมันคือแค่เนื้อเอง
ขี้
ได้เวลาไปกินได้เวลาไปทำแฮปปี้เบอร์เกอร์แล้วว่า คิดว่าแกแบบแค่นี้จะทำอะไรฉันได้เหรอเดี๋ยวฉันจะกระโดดให้ดู ย่า อาอีอาอียาโบซิโตปาโลฮิโย อาซิตาซุโรฮิโอ อาอีอาเดี๋ยวฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้แหละถ้าไม่ได้ ฉันจะยิงแก
แล้วมันไม่บอกให้ปิ้นเงียบอะปิ้นก็พูด
ไม่ได้ฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้แหละแกจะตายแน่ลองยิงมาดูสิ
เขาให้เขียน3-5 บรรทัด ลูกเขียน2 บรรทัดเอง เขียนว่าอะไรวะ
อ้าว
โรงเรียน
รถถัง
เรียนดี
ได้ละยิงแกแล้ว
ที่ร้านร้อน
ยิงมาดูสิ
ร้อนกลับมากินที่บ้าน
เอ้ายิงไม่โดนดิ
กินที่ร้านก็อุ่นให้มันร้อนอร่อยอร่อย
เอ้า ทำอะไรรถถังไม่ได้หรอกเพราะนี่คือรถถังจัดลุง
ไอ้พระเจ้า
เอาพระเจ้าผมจมน้ำช่วยผมด้วย
ทำไมไปถึงไปบ่อยอะแม่
ยินดีนะได้ครบแล้วครับผมจมน้ำ
เดี๋ยวช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอางานจะจมน้ำ
จะจมน้ำเลย
เอาช่วยด้วยผมจมน้ำเอา
เมฟบอบปูปะปาปีปาปูโอ้ my god ทำไมสี่คน มันจมน้ำดิเดี๋ยวจะช่วยเลยอันกำกาโอเคโอเคโอเคมากะ
โรบอทลงน้ำไม่ได้หรือเปล่า
โอ้อมลมมันอมลมไม่ได้โอ้ no no no
อะไรวะ
ลืม
โรบอก
ช่วยผมได้ช่วยได้โรบอทใครก็ได้
ปล่อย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 ก็รู้แล้ว
ผมลงน้ำไม่ได้ครับขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษครับ
ระเบิดระเบิดระเบิด
นั้นผมจะเอาแบบนี้
แค่นึงก็โง่มากเลยคนจะว่ายน้ำเล่นว่ายน้ำเลยก็ได้
นั้นแบบนี้ก็แล้วกัน
แม่เอาเข้าทำไม
โอเคเดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวช่วยครับ
จะช่วยเขา นี่อันนี้แตงโมแตงโม
ที่เดิมมะเนี่ย
จบแล้วจ้า
จะไม่ได้แจก
มีเครดิตด้วยมีเครดิตให้ดูด้วย
แล้วก็สร้างแล้ว
นี่คือ end
ต้องใช้แบบนี้
มันน่าจะขาหมูเนื้อน่าจะขายหมดแล้วเพราะว่าที่ซื้อมาให้แม่คือมันเหลือไม่กี่อันแล้วขาหมูอะ
การ์ตูน ผมกลัวน้ำว่าจากนั้นผมจะไม่ลงน้ำเด็ดขาดผมจะข้ามศพหุ่นยนต์ไป
แม่ก๋วยเตี๋ยวมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
end credit ตอนสุดท้ายถ้าลุงตู่มาเห็นลุงตู่น่าจะซับน้ำตาได้ ผมซื้อรถผมซื้อรถถังให้แล้วก็ลุง ลุงอาจจะไม่ได้เป็นนายกดีนะแต่ก้าวไกลจะมาเป็นแทน
ก้าวไกลเลยป้าแก่
แย่เอาไม่ใช่ลุงตู่ end credit ตอนสุดท้าย จบ
ครับจบแล้วจ้า
จบกับพร้อมกับแก๊สโซนิก จะไม่สนใจโซนิกตัวด้านหลังก็แล้วกันให้สนใจโซนิกตัว
อย่าแย่งเล่นนะเล่นด้วยกันนะอย่าแย่งกันเล่นนะ
อ่ะ นี่ ประมาณนี้ก็ได้
แล้วก็
ก็ F I N F I N จบ
อืม อื
จ้า
ม